สวัสดีทุกคนด้วยครับผมอยู่กับผม RuuRiZ นะครับผม ก็วันนี้จะมาแนะนำ deck Scream นะครับผมไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับไป Kingpin Scream Kraven ครับ Spider-Man Rocket และ Groot Hercules Polaris Miles Morales Stegon Cannonball Arrow Magneto และ deck นี้เก็บให้ผมไปทั้งหมด สิบหก คิว โห น้อยมากเลยนะครับ win rate อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมเล่นทั้งหมด สิบห้าถึงสิบ เกมนั่นเอง ก็น้อยอยู่ดีอะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไปดูเกมกันเลยดีกว่า อืมฮึ Daredevil
คู่ต่อสู้สนับ
หนึ่ง
สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว
คุณมาแล้ว โอ้เขาให้ เอามาก่อนอืม วิชั่น แบบนี้ดีกว่า บวกสี่
ชัยชนะ
บุง อืมมันดึงการ์ด ย้ายการ์ดฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบที่ใช้หนึ่งหรือสอง Energy มา เมจิกส์ สครีมที่เป็นนั่นไอศครีมหรือเปล่าครับคุณโดจิน คนละสครีมนะ <laughs> โอ้ my god มานี่สิ แต่ถ้าเป็นแบบว่า สวยๆหน่อย เวลาแบบเติมของมาแล้วเราก็ใช้ได้นั่น skin
ลมจะพัดพาใครมา
เอาไปหม่งกันซะแล้วหม่งซะเลย
โอ้ snap
ขอโทษด้วยช่วงนี้ผมนอนดึกไปหน่อย อาจจะเสียงเปลี่ยนๆไปนะครับ อัสมา แรงจริง
สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว
เพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว มานี่เลย ฉกเขาให้ เอแจ็ค โอโอ บวกสี่ดีครับคุณสวัช
ชัยชนะ
ผมงงกับระบบ YouTube อ่ะ ดีใจด้วยครับเหลืออีกแค่สามสิบเอง เองนะ แค่คำว่าเอง เองที่มีความหมายความกลางกลางว่า ลำบากชีวิตเหลือเกิน โอ้แรปเตอร์ โบ <laughs> เนกาทีฟ เนกาทีฟหรอ ปั๊บอืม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 เมจิกเล่นกันเจ็ดเทิร์น ปงก็ให้ บงก็ให้ เดินนี้ก็
คู่ต่อสู้สนับ
รวบมาเลย ถ้าจะขนาดนี้แล้ว มานี่ อุดซะเล
เรา คืออนาคต
ย งำ งำ ปุงเขาให้ อีกตัวหนึ่ง ปุงเขาให้ ไหวปะวะ เฮ้ย ไม่พอปะวะ สิบสาม สิบสาม อืม แบบนี้ดีกว่า เรา
เราคืออนาคต
อนาคต บวกเข้าไป บวกเข้าไป มิสที บง บง โอ้ ดูดิ เอ้ยชนะเว้ย บวกสี่
ชัยชนะ
สกีแบก ล็อกเก็ตและกูดแบกตะหากล่ะ โหยิงมันมือเลยบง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  โอ้โหอะไรเนี่ย วันนี้มันวันดีนี่ วันนี้แหละ ศูนย์โคลนนิ่งเนี่ยเป็นอะไรที่ดีที่สุดตั้งแต่เล่นเกมนี้มา โอ้โหสกรีนสักสักสามใบไหมสไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว อะไรอ่ะ โอ้โห อินฟิน
สไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณมาแล้ว
งำ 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 ไม่เสียใจเลยที่สุ่มกล่องเก็บเอา เอ้ย แต่ล็อกเก็ตและกูดเก่งจริง นี่แหละ สิ่งที่ดีที่สุด โอดิน
เจ้าคู่ควรหรือไม่
ทิ้ง ชื่อ ชื่อ ทิ้งเฮล่าไป
ลมจะพัดพาใครมา
งำ งำตุย งำอีก ถ้ามันบวกทีละสองนี่น่าจะปีศาจลาย เออ
เรา
เราคืออนาคต
คืออนาคต
งำตุย งำอีก งำต่อ บวกสอง
ชัย